พี่เป็นคนกินกาแฟอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้พี่ๆดู
ค่ะ
งั้นพลอยอธิบายซิว่าวาร์ดี้เนี่ยมันดีกว่ากาแฟที่พี่ไปซื้อตามร้านยังไงอ่ะ
ค่ะ ที่พลอยชอบเลยเพราะว่าเขาไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ ไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม
ค่ะ
ใช้ครีมมะพร้าวแทนครีมเทียม
ค่ะ แล้วมันดีกว่าครีมเทียมยังไงคะครีม
อืม
คืออย่างครีมมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นไขมันดี
มะพร้าว
ช่วยทำให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้นด้วยขจัดไขมันเลวออกไปจากร่างกายด้วย
อือหือ ก็เหมือนบางคนที่ชอบทานกาแฟแต่บางทีแบบไปใส่พวกครีมเทียมก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ดีต่อสุขภาพ
ใช่
ใช
อืม
แต่เนี้ยพ่อทานแล้วแบบมันช่วยเรื่องสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้ว
ไม่และครีมมะพร้าวเนี่ยกลิ่นมันหอมด้วย
หอมใช่
พี่เคยใช้ครีมมะพร้าวในกาแฟกลิ่นมันหอมกว่าแล้วมันไม่มีน้ำตาลเฮ้ยแต่พี่ในสี่คนในพี่เป็นคนที่กินกาแฟทุกวัน
หอมหอมกลมกล่อมมาก
ค่ะ
บอกเลยว่าดื่มง่ายมาก คนที่ไม่กินกาแฟก็ดื่มได้
กาแฟนี่รสชาติเหมือนกาแฟที่พี่กินข้างนอกเลยอ่ะมันก็มีความหวานมันก็มีความละมุน
แต่ความหวานนี่ไม่ใช่น้ำตาลนะคะพี่พีเคเป็นหวานจากหญ้าหวาน
อ๋อเหรอ
อื
เขาไม่มี
ม
ก็ไม่อ้วนเลยดิ
น้ำตาลเลย
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่อ้วน ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยไม่มีไขมันทรานส์
อย่างนี้คนเป็นเบาหวานกินได้ไหมเนี่ยน่าจะกินได้เนาะ
ใช่คือได้จริงๆ อันเนี้ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัย คนที่แบบเหมือนดื่มกาแฟไม่เป็นดื่มกาแฟไม่เก่งก็ดื่มได้
ค่ะ
เพราะมันดื่มง่ายมาก
ไม่จะบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติเอาจริงนะ <laughs> รสชาติ
ดีมากใช่ไหม
มันเหมือนกับ กาแฟที่คุณสั่งร้านข้างนอกเลย
อืม
แต่ตัวนี้มัน healthy มากยิ่งกว่าเพราะหนึ่งคือกลิ่นกาแฟมันหอมจากกาแฟอาราบิก้าและที่ข้อ2ก็คือเป็นครีมมะพร้าว
ใช่ ครีมมะพร้าว
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันไม่มีความอ้วนไม่ต้องไปห่วงเรื่องตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เป็นไขมันดี อันนี้คืออร่อยสะดวกแล้วก็ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นอย่างที่บอกบางคนไม่ชอบ
ค่ะ
อืม
ดื่มร้อน จะชงกับน้ำเย็นใส่น้ำแข็งก็อร่อย
ก็เรียกว่าเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับทุกคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะได้เรื่องสุขภาพด้วย
ใช่ ทุกเพศทุกวัย
คือเอาจริงนะมันไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือในเนี้ยในซองเนี้ยในวาร์ดี้เนี่ยมันไม่มีน้ำตาลเลย
ไม่มีน้ำตาล
มีหญ้าหวานไงพี่
เป็นหญ้าหวานแทนค่ะ
เพราะว่าคนทำงานคนในออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยเวลาชงกาแฟปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหาน้ำตาลแล้วช้อนหนึ่งเนี่ยคิดดูนะสมมติถ้าคุณกินวันหนึ่งอย่างผมเนี่ยกินกาแฟดำอ่ะ5แก้วแล้วคุณกิน5แก้วแล้วใส่น้ำตาล5ช้อนน่ะ
5ช้อน
แล้วคุณคูณไปเดี๋ยวว่าเดือนหนึ่ง31วันอย่างเงี้ยคุณกินน้ำตาลเยอะขนาดไหน
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากจะลดน้ำหนักเป็นห่วงสุขภาพลองหาอาหารเสริมหรือกาแฟเสริมดีๆที่มันน่าจะเหมาะกับตัวเองมากยิ่งกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อือฮึ
เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะดื่มกาแฟที่ยังรสชาติอร่อย
ใช่
แล้วก็อยากดูแลตัวเองไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือตอบโจทย์เลยเหมาะเลยโอ้โห
ถ้ารสชาติมันดีอย่างเงี้ยเอาถามจริงมันแพงไหม
สรรพคุณดีขนาดนี้แต่ราคาไม่แพงเลยค่ะ กล่องเนี่ยปกติขาย 600 บาท
อืม
600 บาท แต่ว่าวันนี้มารายการคุยแซบโชว์ทั้งทีนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้
1 กล่องปกติ 600 บาท พิเศษเหลือเพียง 390 บาท ซื้อวันนี้ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ในราคาเพียง 1,180 บาท สั่งเลยเก็บเงินปลายทางได้จ้า